สวัสดีครับ วันนี้ นำมีด Kershaw Cryo มาให้ทุกคนชมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากที่ใช้งานเล่นไปสักประมาณ 2 เดือนเท่านั้นนะครับ ได้เรื่องเลยนะครับ เรียบร้อยนะครับ เรียบร้อย ระบบ Speed Safe พังไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เอ้ยเนี่ยนะครับ มันธรรมดามันดีดแล้วมันจะเด้งออกมาเห็นไหมครับ นี่มันคือมันเด้งไม่ได้แล้วนะครับ แต่มันยังใช้งานได้อยู่นะครับ ใช้งานได้อยู่ สามารถจะเปิดด้วยมือข้างเดียวนะครับ เหมือนปกตินะครับ ใช้งานได้ปกติ แต่ระบบ Speed Safe ที่มันเป็นลวดด้านในเนี่ยนะครับ ดีดออกมาแล้วมันสามารถจะเด้งออกมาได้เนี่ยนะครับ มันพังไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวต้องไปหาอะไรมาเปลี่ยนนะครับ ไม่รู้จะมีขายหรือเปล่านะครับ เป็นลวดเส้นเล็กๆอยู่ข้างในเนี่ยนะครับ ใช้อยู่พักเดียวเองนะ ผมก็ไม่ได้ไปใช้ หนักหน่วงอะไรนะ ที่ฝรั่งเขาเตือนมานะครับ คืออย่าไปโย้มันแบบนี้ ผมก็ไม่เคยทำเลยนะ ก็ใช้งานปกตินะครับ มีอยู่วันหนึ่งดีดขึ้นมาแล้วมันไม่ขึ้นซะงั้นนะครับ น่าเสียดายมากนะครับ แต่ว่ายังใช้ระบบ flipper ตัวนี้ได้นะครับ ก็ดีดนะครับ แล้วก็ช่วยมันสลัดหน่อยนะครับ เนี่ยมันก็จะได้นะครับ เดี๋ยวทำให้ดูนะครับ ประมาณนี้นะครับ เขี่ยวมานะครับ แล้วก็สลัดเนี่ยนะครับ ช่วยมันก็จะใช้งานได้ปกตินะครับ เนี่ยนะครับ อย่างนี้นะครับ ดีดนะครับ แล้วก็สลัดนิดนึงนะครับ เนี่ยครับ ประมาณนี้นะครับ ยังใช้งานได้อยู่นะครับ ตัวใบที่ไม่มีระบบ Speed Safe เนี่ย เรียบลื่นกว่าปกติเยอะเลยนะครับ เนี่ยเวลาเปิดด้วยมือข้างเดียวด้วย stud อย่างนี้ก็เรียบลื่นดีเหมือนกันนะครับ แม่เสียดายพังไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เรียบร้อยนะครับ ใช้งานได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่ามันไม่สมบูรณ์นะครับ เสียดายนะครับ สวยด้วยนะ เป็นรุ่น Cryo นะครับ Kershaw ใช้ได้ไม่กี่เดือนเองนะครับ เรียบร้อย อันนี้ก็เอามาให้ทุกคนดูกันนะครับ ระบบของมันนะครับ แต่มันยังใช้งานได้นะ ยังใช้เปิดด้วยมือข้างเดียวได้นะครับ ยังใช้งานได้เข้มแข็งห้าวหาญเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ใช้ระบบ flipper ตัวนี้นะครับ แต่ว่าต้องช่วยมันสลัดหน่อยนะครับ เนี่ยนะครับ แล้วก็จะสามารถใช้งานได้ปกตินะครับ เอ้ย พังไปเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวอีตัวใหญ่ไม่รู้จะยังไงนะครับ Cryo 2 นะครับ ใช้สลับกับ Kershaw CQC 6K อยู่นะครับ ตัวใหญ่ ก็มาอัปเดตให้ทุกคนชมกันนะครับ เรียบร้อยนะครับ ระบบ Flipper ระบบ Speed Safe นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ คลิปนี้ เดี๋ยวคลิปหน้ามีอะไรดีๆ ผม เอามาบอกอีกนะครับ อันนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ <laughs> เสียดาย เสียดายนะครับ เดี๋ยวถ้าซ่อมได้ยังไง เดี๋ยวเอามาให้ทุกคนดูกันอีกทีนะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้ามีอะไรดีๆ ผมมาแนะนำอีกนะครับ คลิปนี้ลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ